สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์ห้า นะครับ เอ่อ วันนี้เราจะมาทำตัวละครใหม่กันนะครับ Ssr+ บวกตัวใหม่นะ ในทีมเราก็คือตัวอัศวินจักรกลนะครับ Ssr+ บวกนะ มาเป็น core ฝั่งฮีโร่นะครับ เอามาแบกฝั่งฮีโร่นะ เพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่ทำปู่บอม ยู อาร์ ขึ้นมาก็คือไม่มี core เล่นใช่ไหม แล้วก็มีแผนอยู่แล้วที่จะทำอัศวินจักรกลนะครับ เอามาเล่นนะ มา มาอัปเดตพลังกันดีกว่า พลังตอนนี้นะครับ อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ พลังแปดล้านแปดนะ แปดล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบ แปดร้อยสิบ นะครับ ก็สูงสุดเลยนะ แต่ก็อันดับสองก็ตามอยู่ประมาณสามล้านกว่านะครับ อืม อันดับผ่านด่านนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ แปดร้อยหนึ่งนะ ตัวละครนะครับ ซูริวนะ สามล้านสองหมื่นนะครับ เอ่อกดกิลกิลอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ กิลแฟรี่เทลนะ อ่า ประมาณนั้น ประมาณนั้น แล้วก็ข้ามเซิร์ฟนะครับ ของผมอยู่โซน หกศูนย์สอง ถึง หกศูนย์หก นะ ก็ไม่มั่นใจว่าอาทิตย์นี้จะเข้าไปลึกแค่ไหนนะครับ ต้อง ต้องรอดูนะ เพราะว่าจริงๆ ก็ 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 ก็จะมีแชมป์อยู่แล้วหนึ่งคนก็คือที่ว่าค่อนข้าง confirm แล้ว ก็คือลีโอนะ คนนั้นก็เติมไปเป็นล้านแล้วนะ มีคุณลีโอกับ เอ่อ ไอ ดี เก่าคุณเอกนะ ก็คือคุณสไปซ์นะครับ เป็นน้องเขานะ มา ตอนนี้เราจะมาทำอัศวินจักรกลก่อนนะครับ มา ลุย
君、強いんだろ？わかるよ。俺も強いからね。
ไหนสิอัศวินจักรกลเรา นี่
怪人どもが大量に湧いて出ている。
ไป อาทิตย์หนึ่งก้อนเออหกพันห้า
しかしヒーロー協会は上
โหโปรเพิ่มมาโคตรเยอะ พอเราพลังไอดีเราเริ่มโตอะ พลังบวกมาอย่างเยอะเลย อัดเข้าไปต่อไง อัดเข้าไปเลยไง วับ อื้อหือ อันนี้ก็มาแบกฝั่งฮีโร่ได้ยาวๆนะครับ จนกว่าคอเด็กจะมานะ ก็น่าจะถึงกุมภานะครับ ก็ได้ยาวอยู่นะ อืม ไหนดูสิ เราก็ยัดเข้าศูนย์ฝึกเลย เดี๋ยวนะ ถ้าพิษเราหายไปไหนหมดวะนี่มาโอเค เราใส่ของก่อนนิดนึง
強いんだろ？怪人どもが大量に湧いて出ている。
นิดนึงเขาเรียกว่าใส่ของแบบ กุ้มกิ่ม
しかしヒーロー協会は
ใส่ของแบบกุ้มกิ่ม ส่วนของอ่ะ จริงๆก็ไม่ต้องไปฟิกมากนะครับ เพราะว่าตัวอัศวินเป็นแค่ แค่คอนะ เรามาแจกคอเฉยนะครับ ไม่ได้ไปเป็น damage หลักหรือว่าอะไรหลักเลยนะ คือใส่ของอะไรก็ได้ เอาจริง มา เราใส่เป็นเป็นเลือดแล้วกันนะ ใส่เป็นเลือดล้วนเลย แล้วก็นี้ก็ใส่เป็นเลือดไปนะเพราะว่าอยู่แค่นี้แหละ ลุย โหเลือดพุ่มพุ่ม มาลองเอาอัศวินไปเล่นในข้ามเซิร์ฟดูนะว่า จะเป็นยังไงโถแต่ว่าอันดับเราแบบไปไกลมาก ก็ทีมประมาณนี้เลยนะ จากอัศวิน ซิลิวเกไอเกวินนะ จัดอย่างนี้แล้วกันนะอึ๊บโอเค แล้วก็เขาไอหมดข้ามเซิร์ฟนะครับเขาเอาตัวนั้นออกออกออกนะตัว auto นะครับก็เสียดายเหมือนกันนะแทนที่จะแบบจะได้ขึ้นเร็วๆหรือว่า เล่นง่ายๆหน่อยก็เอาออกไป ไม่เป็นไรครับ ลุยกันต่อ แค่นั้นแหละ กิวินเราเปิดก่อนนะแน่นอน absolutely เตะไปก่อนไง ซึบโอ้โหเตะไปกี่ล้านโอ้โหสี่ล้านหก อืม
不愉快。
อ๋อแล้วก็นี่นะครับผมมีการไล่ ulti นะ โชคดีมากสุ่มได้มาเมื่อวาน
どんどん
ซุยดิวเตะเข้าไป
僕塾あるから帰っていいかな。
โอ้โห ระเบิดกระดูกหักสีทองสามสิบห้าล้าน โคตรแรง
どんどん行くよ。
ต่อยเข้าไปสิบเอ็ดล้าน
どんどん行くよ。
บับโอ้โหสอง target หกสิบสองล้าน สอง target หกสิบสองล้าน มาเราไปหาคนกันต่อ น้องไอจีสมองตายแล้วนี่มันคนในช่องนี่ว่า ไปลุยกันต่อ กิวินเตะกันไปก่อนไง กิวินเราแบบ speed ไวโพด เตะไปซึบซึบซึบ ซึบหนึ่งล้านเก้านะ ติดไมยทอนนะ
不愉快。
โอ้โหแรงติดกันเลยเลยว่ะ เนี่ยพอมีแรงติดนะเริ่มสบายขึ้นเยอะเลย
どんどん行くよ。
ให้ซูริวไง แล้วก็ดูหักสีทองอือ
僕塾あるから帰っていいかな。
นะตาสุดเฉยฉาย ป๊อป
どんどん行くよ。
ป๊อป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  ป๊อปยี่สิบห้าล้าน
どんどん行くよ。
สองหมัดโอ้โหห้าสิบหกล้าน แล้วตัวระเบิดนะ โซนนี้ เอาคนด้วยกันนะชื่อจีนพลังเยอะดีหูย หกศูนย์สองมีกระบองเหล็กด้วยว่ะ มีทั้งกระบองเหล็กทั้งเคียวไฟเฟรมเลยนะ เอามา คนเอาวงล้อกระบองเหล็กว่ะ พับพับพับ กิวินเตะไปอีกแล้วสามล้านหนึ่ง ตัวระเบิดกันหมด
不愉快。消えて。
จริงๆถ้าเกิดแบบมีการแล่นติดแล้วเป็นคิงนะโหของดีจัดเลย โอ้โหนี่ต่อยเข้าไป ดูสิ ซุยเราจะต่อยเท่าไหร่ บับโหกระบองเหล็กหัก โอ้โหต้องแข่งต้องแบบไต่ขึ้นไปก่อนนะ ข้างล่างไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ข้างบนเนี่ยของแท้เลย เอากอบแก๊ปแล้วกันนะพลังเยอะดีหูนี่ไง มีอะตอมมีโบลอสมีซุยนะโหคนนี้แบบ สุดสุดสุด สุดจัด อ๋อเราเจอหกศูนย์สามแล้วนี่ ป้าหกศูนย์สามก็มีตัวเมลสกาดนะครับ ของดีอยู่ตัวนี้ อะตอมปัดมาบุกห้าล้านสี่ ป่ามาดอกแรกห้าล้านสี่ เราเตะเข้าไปสามล้านหนึ่งไง ติดติดแบบ
不愉快
ไอ้นี่ไงแล้วว่า
消えて。
อมตะเลยเมลสกาด อ๋อข้อดีของอัศวินนะครับก็คือตัวมีรถโจมตีฝั่งนี้นะ skill ของมันนะครับ อันนี้ได้อยู่นะถือว่าเป็นของแถม หมัดเข้าไปสิบสามล้านแถวสอง ยังแถวสองแถวสองยัง เออสิบเก้าล้านโอ้โหหายกันหมด แล้วก็อันนี้ก็ข้ามได้เลยนะครับเพราะว่า ก็คือกระทืบเมลละ เมลสกัดนี่คือกระสอบทรายจัดถ้าเกิด แต่จริงๆถ้าเกิดมีแฟตนี่จะเก่งมากนะครับตัวเมลสกัด เพราะว่ามันจะระเบิดบทขยี้ได้นะนี่เรามารีวิวใครกันแน่เนี่ย เรามารีวิวตัว ตัวเออซูริวหรือว่าเรามารีวิวตัว อสูรจักรกลกันแน่ ถือเป็นของแถมแล้วกันนะ ตัวอสูรจักรกล เดะไปรอบแรก สับ กวินเราเรานี่ก็เตะแรงนะเนี่ย
不愉快消えて。
ฟูยูไข่ บับบับ พุ่งไม่เข้าเลย กระดูกหักโอ้ยกระดูกหักห้าสิบสี่ล้าน ตัวแตกกันหมด สิบแปดล้าน กระดูกหักไปสิบสี่ล้านมาถึงตาเฮลไฟฟิล์ม วับโอ้โห เฮลไฟฟิล์มนี่ก็ผมก็ปั้นดีมกันนะแต่ก็นั่นแหละไม่เท่าปูบอม ตัว ตัวสุดเท่ ไปตบไอไอซ์ตายละใครคือไอไอซ์โอ้คนนี้ไม่ซูริวด้วยว่ะซูริวสี่ดาว มา ไม่รู้ว่า part สองหรือเปล่านะ ลองดูลองดู เตะไปรอบแรกกี่ล้านห้าล้านสาม ต่อยหนึ่งหมัด ต่อยหมัดสองหมัดไง
消えて。
อัศวินจักรกลซึบลด damage ลดได้ไหมวะ มีลดหยุดมีมีหักดาบนะ ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ สองหมัดเท่าไหร่โอ้โห โดนสะท้อน <laughs> ทีมระเบิดเลยนะโดนสะท้อนที เราลองเราลองไต่ขึ้นเลยกันนะ ไปโกได้ป่ะคนนี้ แต่ว่าพวกวันวานจริงๆน่าจะยังไม่ตื่นกันมั้งต้องต้องรอดูนะ เพราะว่าพวกเขาก็ การันตีเข้าอยู่แล้วไง ยังไงเขาก็ตบคนส่วนใหญ่ได้เขาก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยได้ นั่งกันเท่าไหร่
消えて。
ผมก็ตื่นไม่ทันนะ เมื่อวานเพลียเพลีย สองหมัด โอ้โหแล้วเป็นกระดูกหักเจ็ดสิบสิบเจ็ดล้าน หมา สิบเก้าล้านสองหมัดสี่สิบเอ็ดโอ้โห ต่อยทะลุไปรัวๆอ่ะข้ามไปเลย นี่เขาแต้มกันกันเท่าไหร่โอ้โห แต้มสามพันสาม ขยันกดจัด ลองดูสิผมก็ไม่รู้ว่าตัวแบบว่าเขาไปอยู่เซิร์ฟเขาไปอยู่โซนไหนกันนะหรือว่าเขายังไม่ตื่นกันแน่ นี่หกศูนย์สอง ทำกาโร่ด้วย อันนี้ก็เดี๋ยวเป็นแมตช์ทัดสุดท้ายนะครับเดี๋ยวก็ จะปิดคลิปแล้วเออ มา แต่กาโร่นี่คือแบบโอ้โหเล่นไม่ได้นะ
消えて。
ตอนตอนนี้เล่นได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดพอผ่านเจ็ดวันไปปุ๊บคือแบบเล่นลำบากอยู่นะกาโร่ อือสิบแปดล้าน ซุยหลิวซุยหลิว ซุยหลิวสามสิบสี่ล้าน ซุยหลิวโอ้โหหกสิบหกล้าน เออ เรามาไม่ได้เราเราไม่ได้มารีวิวตัวอัศวินจักรกลกันนะเนี่ย โอเคครับไว้เจอกัน คลิปหน้าแล้วกันนะครับว่าผมจะทำอะไรนะก็ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสมัคร Member ได้นะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ